หลังจากที่พาไปดู Great Wall Store ที่เซ็นทรัลบางนาไปแล้วนะครับ วันนี้เราได้โอกาสรีวิวเจ้า Haval H หก แต่เป็นแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ เพราะว่ารถจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน และรวมไปถึงประกาศราคาด้วย ความพิเศษของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปดูรอบคันกันครับ สำหรับเจ้า haval H หก Hybrid นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า haval เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ของแบรนด์ในเครือของ Great Wall Motors นะครับ คือจริงๆใน Great Wall Motors เนี่ยจะมีทั้ง haval มี Ora มี Poer แล้วก็มีเหวยนะครับผม สี่แบรนด์นี้ก็จะมี character รถที่แตกต่างกันออกไป ต้องบอกแบบนี้ว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือสเปคประเทศไทย แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันยังมี detail เล็กๆน้อยๆที่ยังจะต้องปรับกันอยู่นะครับ ด้านกระจังหน้าถือว่าใหญ่มากๆ แล้วก็การวาง detail การดีไซน์ชิ้นต่างๆเนี่ยสวยมากๆ แล้วก็นี่มีกล้อง ซึ่งอันนี้เป็นกล้องหน้า แต่ก็เรียกว่าเป็นกล้องรอบคันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าด้วย ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี Premium Vision ก็คือเป็น แอล อี ดี ทั้งชุดเลย ไฟต่ำไฟสูง มี Daylight ในตัว ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความ เป็นเป็นเรียกว่าเป็นยุคสมัยที่ตอนนี้รถยนต์ก็จะใช้ แอล อี ดี กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ล้อตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าใหญ่นะ ถ้าในรถ suv ด้วยกันแล้วเนี่ยถือว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยถ้าจะให้เทียบเนี่ยนี่คือ ซี suv ซึ่งเทียบอะไรได้บ้าง Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Nissan X-Trail ที่ถอนตัวไปแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่ง Subaru Forester ที่ยังทำที่ยังทำตลาดอยู่ แน่นอนรถ haval H หก Hybrid คันนี้ต้องแข่งกับรถกลุ่มนี้ มาดูด้านข้างก็ถือว่าเฮ้ยเส้นสายดูสวยนะ ซึ่งการตกแต่งถือว่าดูสวยมาก มาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายของ haval H หก นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าดีไซน์ไฟท้ายเขาอลังการมาก นี่คือไฟท้าย แอล อี ดี และ แอล อี ดี ทั้งเซ็ตนะ คือยาวไปอีกฟากหนึ่ง แล้วก็มีแบช haval ก็คือ เอช เอ วี เอ แอล เว้นไว้ยาวๆ ใหญ่ๆ แล้วก็ตัวนี้ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานของ suv ในยุคนี้แล้วที่มันจะต้องมีแบบนี้ มีช่องเก็บของ มีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าป้องกันมี jam protection ด้วย นี่ เวลาสมมุติเราเผลอกดลงแล้ว แล้วบางทีเรายังออกไม่พ้น มันก็จะกันไม่ให้เราเนี่ยได้รับอันตรายจากการเปิดแบบไฟฟ้านั่นเอง โดยภายนอกเนี่ยถือว่าก็คือเป็นสไตล์ที่เราเห็นกันในมอเตอร์โชว์แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าดีไซน์ถือว่าภาพรวมส่วนตัวผมผมชอบนะ มันมันเป็นรถ suv ที่ดูดีเลยก็ว่าได้ ดูภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นอย่างไร นี่มาดูภายในกันก่อนนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าเราพามาดูแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ฉะนั้นรายละเอียดเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดกันตรงนั้น แต่เอาเบื้องต้นก่อนว่า ภายในของ Haval H six SUV Hybrid คันนี้เนี่ยการแสดงผลจะเป็นจอแล้วก็จอ คือตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นจอ แอล ซี ดี แล้วก็คือลูกลูกเล่นต่างๆเนี่ยใช้คำว่าอลังการงานสร้างจริงๆ พวงมาลัยก็วัสดุใช้คำว่าอุ้ยเนียนมือ แล้วก็จับได้ดีนะ การจับในเรื่องตำแหน่งต่างๆ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ สี่ทิศทางนะครับ เบาะด้านคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญอันนี้เราจะต้องบอกไว้นะครับว่าตัวก้านไฟเลี้ยวเนี่ย ก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวา และปุ่ม Cruise Control จะอยู่ตรงใต้ก้านไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับ Cruise Control ตรงนี้จะพิเศษหน่อย มันมี Adaptive Cruise Control และมันยังมีระบบช่วยเลี่ยงในเรื่องของรถใหญ่ด้วย นั่นหมายความว่าคุณใช้ Adaptive Cruise Control อยู่แล้วเจอรถใหญ่อยู่ข้างหน้า มันจะช่วยเลี้ยวหลีกทางให้โดยอัตโนมัติ เฮ้ย นี่มัน Autonomous Level สอง แล้วนั่นน่ะ ใช่ครับ คันนี้เป็น Autonomous Level สอง คือเรายังคงต้องควบคุมอยู่ คือมนุษย์ยังต้องควบคุมอยู่ แต่ตัวระบบต่างๆที่เป็นผู้ช่วยการขับขี่อัตโนมัติเนี่ย จะมีการคำนวณมากขึ้น มี processing ที่มากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งก็ถือว่าฉลาดมากๆ ใน Haval H six เนี่ยจะมีระบบอีกอันนึงก็คือ Auto Reverse จะจดจำเมื่อเราจะถอยหลังเนี่ยในระยะทาง ห้าสิบ เมตร นี่คือขั้นต่ำนะครับ เราถอยหลังแล้วเรากดจิ้มตรงจอปุ๊บ มันก็จะถอยหลังโดยอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งเป็นระบบที่เราจะเจอกันในรถยนต์พรีเมียมอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้เราพูดได้นะครับ เพราะว่าระบบนี้มันมีอยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเอง แล้วก็ยังมีระบบ Autonomous Emergency Brake ก็คือมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ นอกจากเตือนกันชนแล้วยังมีช่วยเบรกด้วย โอ้ระบบมันเยอะมากๆจริงๆ แต่อันนี้คือเบื้องต้นนะ เพราะว่าในงานเปิดตัวน่าจะมี detail มากกว่านี้ เราสิ่งที่เราบอกไปสามอย่างนี้นี่คือเบื้องต้น ตัวนี้มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ ซึ่งก็เอาจริงๆนะโห ละเอียดมาก และละเอียดแบบเนี้ยคุณดูดิ มันบอกเลยว่าแบบเปิดประตูและภาพไม่ได้เสียด้วยนะ คือภาพมันมีนะ แต่เขาก็พยายามทำให้มันเนียนที่สุด เอ้ยดูดีมาก ดูดีมาก ดูดีมาก ส่วนเบาะเอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่านั่งสบาย ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนต้นอย่างผมเนี่ย เออ นั่งสบายใช้ได้เลย มาดูกลางคอนโซลก็โอเค เราพาไปดูกล้องรอบคันไปแล้ว เรามีสวิตช์ต่างๆ ซึ่งสวิตช์เนี่ยก็จะ sync กับจอด้านบนนะครับ เรื่องแอร์ เรื่องอะไรพวกนี้ เกียร์ก็จะเป็นบิดนะครับผม ซึ่งสามารถบิดหมุนได้นะครับ มี wireless charger ตรงนี้ ผมก็สามารถวางมือถือได้แต่พอดีโทรศัพท์ผมไม่รองรับนะฮะ แล้วก็กุญแจ คุณดูหน้าตากุญแจสิ ดูดีเลย ดูดีเลย โอ้เฮ้ยแต่วัสดุดีนะ แล้วก็อันนี้ให้ดูกว้างๆนะฮะ ให้ดูกว้างๆก็คือสามารถปรับ ในเรื่องของเบาะไฟฟ้าได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเอื้อมอย่างนี้ มันมีสวิตช์ตรงด้านข้างนี้เลย กล่าวคือสมมุติมีภรรยาหรือแม้กระทั่งเพื่อนนะครับผมมานั่งตรงนี้เราสามารถปรับที่นั่งให้เขาได้เลย เออ ดีเหมือนกัน มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับ haval H six SUV คันนี้เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าตำแหน่งที่นั่งเนี่ย อาจจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งผมนั่งนะ แต่ว่าอาจจะยังปรับไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยววันเปิดตัวเดี๋ยวเราลง detail กันอีกทีนึง แต่ในเบื้องต้น กว้างมาก พื้นที่วางขานี่ก็ถือว่ากว้างจริงๆ ผมสามารถนั่งไขว่ห้างได้เลย อันนี้ถือว่ากว้างและไม่ติดขัดด้วยนั่งได้ธรรมชาติจริงๆ ส่วนเบาะรองหลังเนี่ย ตรงที่รับในเรื่องของแผ่นหลังเนี่ย ก็ถือว่า support ได้ดี แต่ก็ยังไม่ได้โอบกระชับมากเท่าไหร่นะครับ ก็แน่นอนว่าคันนี้อาจจะเน้นในเรื่องของความนุ่มสบาย ในการเดินทางไกลนะครับ ก็อาจจะนั่งได้แบบไม่ต้องแบบรู้สึกแบบรัดๆอย่างนั้น ถือว่าโอเค แล้วก็มี ที่พักแขนแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำได้สองจุด พอมานั่งจริงๆก็ โอเคนะ โอ้หมอหมอนรองศีรษะ นุ่มไม่ได้ถึงขั้นแบบว่านุ่มมาก แต่ก็ถือว่า support ได้ดี โอ้ได้เลย ส่วน ใครที่ถามในเรื่องของการชาร์จแบตนะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยจะมีช่อง ยู เอส บี ชาร์จแบตอยู่สองช่อง ตรงนี้ ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลย แล้วก็ที่สำคัญครับใน haval H six คันนี้ มี Sunroof ครับ เป็น Panoramic Sunroof ซึ่งโอ้กว้างมากๆ ยาวมากๆด้วย โอ้โห ใหญ่และใหญ่จริงๆ ถือว่าถ้าเกิดขับไปนานๆเนี่ยเรารู้สึกเลยแบบว่าเฮ้ยอึดอัดเราสามารถเปิดกระจกเพื่อเพิ่มในเรื่องของทัศนวิสัยได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ส่วนตัวเบาะเนี่ยก็สามารถพับได้นี่ คือสามารถขนของใหญ่ๆ อย่างจักรยานนะครับ หรือ surfboard หรือแม้กระทั่งโซฟาอีเกีย ถ้าเกิดไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็สามารถขนได้ แล้วก็ไอเนี้ยจริงๆมันก็จะเป็นม่านนะครับบังของซึ่งคุณสามารถถอดออกได้นะฮะมันมีช่องให้ถอดได้อยู่ นี่คุณจะต้องอาจจะต้องดันนิดนึงแล้วก็ดึงออกได้นะครับ แต่ว่า อันนี้มันเป็น detail ยิบย่อยซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดกันในวันเปิดตัวสำหรับขุมพลังของ haval H six Hybrid นะครับ คันนี้เป็น Hybrid ครับ คือทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า เมื่อฟิวชั่นกันแล้วสามารถรีดพละกำลังได้สูงถึง สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ และนอกจากนี้รถคันนี้เนี่ยถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า GWM Lemon ซึ่ง Lemon เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่จะถูกนำไปพัฒนาและสามารถใช้กับขุมพลังรูปแบบอื่นก็ได้ และรวมไปถึงรูปแบบของตัวถังรถรูปแบบใดก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยของ Great Wall Motors นะครับ Haval H six Hybrid นะครับ ทาง Great Wall Motors ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะ Pre-sale ให้กับผู้ที่สนใจและอยากจับจองนะครับในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป แต่ราคาและรวมไปถึงสเปคอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ Haval H six เวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยจะเปิดเผยอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจติดตามข่าวสารได้ที่ทาง Great Wall Thailand นะครับ เราขึ้นรายละเอียดให้ละ ส่วน Carsideteam นะครับ เราจะนำรายละเอียดแล้วก็รวมไปถึงพาไปชมคันจริงกันในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน จะแตกต่างอย่างไรจากในรอบพรีวิว ลองติดตามกันได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไป
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsight Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight dot in dot th.